namo พุทายะพระพูทธไตรลตนณายันมานีนภรัตสีสาสุธามาพุทโธธรมโมสังโฆยะธา อาคีธานังวารังคันธาสิวาริตมาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสภาวะโส บูธาไตรลตนายานมานภรศีสาหัสสุธรมาพโทธรโมสังโฆาทมูมนโคทูชาธรรมาบูชาสังฆูชาอาคีธ วารีตะมาเทรงอาหังวันทามิอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสโคตาสสังฆา ท่าสัพพิธรมมสัเพิสังฆาภาละปตาปจิกานันภาลงอระหันตานัน ท่าสับธรรมสับสังาพลาบาตาบาเจ